ผมก็เป็นคนปกติธรรมดาเหมือนพวกคุณทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้แหละครับ ผมก็เคยตั้งนาฬิกาปลุกในตอนเช้าแล้วพอตื่นก็กดเลื่อนไปเรื่อยๆ ผมก็เคยมีความฝันว่าผมตื่นไปเข้าห้องน้ำแล้วลุกขึ้นมาพบกับความจริงที่ค่อนข้างแฉะแฉะ แล้วผมก็เคยมีปัญหากับคำถามว่าวันนี้จะกินอะไรดี แล้วสุดท้ายก็จบที่กะเพราไก่ไข่ดาว แต่ผมว่ามันก็โอเค มันก็อร่อยดี มันก็ไม่ได้แย่ ความปกติธรรมดาเนี่ยมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำสม่ำเสมอในทุกๆวันนะครับ เรามองไม่เห็นมัน แต่มันมีอยู่จริง ถ้าจะให้ผมเปรียบเทียบให้เข้าใจง่าย ๆนะครับ มันก็เหมือนกับอากาศที่พวกเราหายใจอยู่นะครับ เรามองไม่เห็นมัน แต่มันอยู่รอบๆตัวเรา และเราขาดมันไม่ได้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เราขาดความปกติธรรมดาไป ก็เหมือนเราขาดอากาศที่จะหายใจ ผู้ชนะใน Celeb Wars อาจจะไม่ใช่คนที่พิเศษที่สุดนะครับ แต่อาจจะเป็นคนธรรมดาเหมือนคุณเหมือนผม ที่ทำเรื่องพื้นฐานได้ดีที่สุด และถ้าคุณคือคนธรรมดาเหมือนกัน เราคือพวกเดียวกันครับ